สวัสดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาเบิ่ง มาดูวิธีดูสะตอแก่มากๆ กินแล้วก็แซ่บๆ มันๆ นะพี่น้อง อันนี้ก็คือนี่ อันนี้ในระยะที่เขาแก่นะทุกคน คือว่าแก่จัดเลยนะ นี่ แก่ คือว่าสะตอแก่สุกงอมนั่นทุกคนเนาะ ถ้าแบบนี้อะ กินนี่ถึงมันถึงแซ่บเลยพี่น้อง เนี่ย ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละพี่น้อง ฤดูกาลนี้เนาะ ปีนี้ ลูกเบ้อเร่อเลย เม็ดเบ้อเร่อเลย เม็ดใหญ่ แล้วก็พาเพื่อนๆ มาดูเนาะ วิธีดูว่าจะดูยังไงสะตอมันแก่ มันสุกงอม ก็นี่แหละค่ะ แบบนี้แหละทุกคนเนี่ย ข้างในเราสังเกตดูนะ เวลาเราแกะมันจะเป็นสีอย่างนี้เลย นี่ สีเหลืองๆ เนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้งอมสุดๆ นะคะทุกคน นี่ กินนี่แซ่บมันแฮง แต่สะตอแก่ๆ อย่างนี้มันไม่เหมาะ มันบ่เหมาะสำหรับที่ว่าเราจะกินกับอีหยังเลย ที่จะเอาไปผัดนะทุกคนเนาะ เอาไปผัด เวลาเราไปผัดเนี่ย เขาแก่จัดนะทุกคน เอาไปผัดมันก็สิบ่แซ่บสำหรับผัดนะ แต่ว่ากินกับน้ำพริกบ่ หรือว่ากินกับส้มตำบ่ เนี่ย แซ่บแฮง รสชาติแบบแซ่บคักเลยแหละ เนี่ย กินเข้าไปแล้วมันมัน ทั้งที่ไม่ใช่มันนะทุกคน เป็นสะตอเนาะ ก็พามาดูเนาะ ในสวนนี้เขาก็จะมีสะตอเยอะ โอ้ย ยุงก็กัด ระวังยุงกัดนะลูก มาดูสะตอเลยลูก อยากจะขายให้พี่น้องอยู่เนาะทุกคน แต่ว่ามันมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้า ถ้ามีเยอะๆ อย่าลืมดู YouTube น้องไอติมกินแหลก แม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ เราจะขายให้ค่ะ พอได้ค่านมขนมลูกนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะไปขายอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละ อันนี้จะขายแบบเหมาอะทุกคน จะขายเหมาเลย เอาแค่ค่านมลูกสามกล่องพอลูกทุกคน ค่านมลูกสามกล่อง กับขนมสองห่อพอค่ะ อันเนี้ยมีแค่นี้ ต้องไปแลกขนมกับนมลูกแล้วแหละ ระวังมันร่วงใส่ขานะลูก มันสิร่วงใส่ตีนนั่น เลยยุงกัดขาแล้วนะ สะตอค่ะ พ่อค้าสะตอก็กำลังสางไข้อะทุกคน กำลังสางสวงไข้ แบบว่าขี้แตกด้วยนะทุกคน ขี้แตกแล้วก็อ้วกเนาะทุกคน เนี่ย อย่าไปกัดสิลูก อย่าไปกัด ไม่เอา ไม่เอา ไม่กัดตัวนั้นนะคะ อันนี้เรามารีวิวสะตอแก่ให้เพื่อนๆ หรือว่าให้ FC ดูค่ะ น้องไอติมอยากจะขายอยู่ค่ะ แต่น้องไอติมมันมีน้อยน้อย แต่กินเหรอลูก กินดูอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม หนูต้องกินอย่างเงี้ย กัดอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องกินเม็ดมันลูก กินเปลือกมันผาดนะ อ่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็พอมาดูเป็นน้ำลาย แล้วก็พอดูเป็นวิธีว่าสะตอแก่จัดมันแซ่บยังไง สะตอใต้นะทุกคน